ฉางอัน Lumin แบตเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขับโหมดสปอร์ตตลอดเส้นทางจะขับได้กี่กิโลมาดูกัน เส้นทางของเราวันนี้ก็คือกรุงเทพบางแสน ระยะทางรวมกว่า สองร้อย กิโล จุดหมายแรกของเราออกจากบ้านที่ร่มเกล้ามารวมกับเพื่อนๆที่ถนนกิ่งแก้ว หน้าศูนย์ฉางอัน Training Center เพื่อออกทริป Lumin on the Beach วันนี้เพื่อนๆเหล่าน้องง่วงมารวมตัวกันเยอะเลยก่อนออกเดินทาง ออกจากบ้านมาถึงจุดนี้แบตเหลือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้ว ระยะทางวิ่งไป สิบแปด กิโล เตรียมตัวออกเดินทางสู่บางแสนได้ ขับออกมาที่ถนนบางนาตราดตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเหลือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ระยะทางวิ่งไป สี่สิบสาม กิโล เริ่มเข้าสู่เขตจังหวัดชลบุรีฝนตกหนักหน่วงมาก พร้อมกับแบตเตอรี่ที่เหลืออีก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ระยะทางที่วิ่งไป เจ็ดสิบเอ็ด โล ถึงจุดแวะแรกของเราเป็นร้านอาหารเฮียพร้อมบางแสนแบตเตอรี่เหลือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ระยะทางที่วิ่งไป แปดสิบสี่ กิโล กินข้าวกลางวันกันเสร็จก็มาจอดแวะรวมตัวกันที่หน้าร้านไม้ไอติมกันต่อ น้องง่วงที่มาร่วมทริปทั้งหมดวันนี้ สามสิบสอง คัน ออกเดินทางกันต่อมาถึงบริเวณทางขึ้นเขาสามมุก จอดแวะถ่ายรูปกันแบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลพอดีเป๊ะ ขับรถเล่นมาต่อกันที่อ่างเก็บน้ำบางพระแบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ระยะทางทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโล หลังจากที่ไปขับรถเล่นรอบอ่างมาแบตเตอรี่เหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ระยะทางวิ่งไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโล กับระยะทางที่เหลือกลับบ้านอีก เก้าสิบสอง กิโล จะรอดหรือไม่ อย่างที่บอกว่าทริปนี้ใช้โหมดสปอร์ตตลอด และพยายามขับใช้ความเร็วสูงเสมอเมื่อมีโอกาส ขณะนี้อยู่บนมอเตอร์เวย์แบตเตอรี่เหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์กับระยะทางที่วิ่งไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโล แบตเตอรี่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังอยู่บนมอเตอร์เวย์อยู่เลยจะรอดไหมเนี่ย แบตเตอรี่ต่ำมากจนตัวเลขหายไปแล้วยังไม่ถึงบ้านเลย ถึงบ้านเรียบร้อยรอดตายกับระยะทาง สองร้อยยี่สิบห้า กิโล แบตเตอรี่เหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์